คนเล่นของพวกนี้จะต้องระวังตัว หากไปขานรับเสียงเรียกของผีสาง
ยุคนี้แล้วยังมีคนเล่นคุณไสยเหรอมึง
คุณก็คงจะรู้แล้วสินะว่าคุณกำลังเจอกับอะไร
องค์ปู่เจ้าสมิงพราย กูจะใช้พระนารายณ์
แน่จริงมาเจอกูดิ
ลูกชมรมเชียร์
ทำของใส่กันเอง
พวกมึง ต้องรีบจัดการมันตั้งแต่ตอนนี้
ถ้ามึงเป็นคนมีวิชา มึงสู้กับกูสิ
ทำไงดีอ่ะ
กูจะทำให้มึงเจ็บ เหมือนที่มึงเคยทำกับกูไว้